เราก็บ่ได้ลูกแค่นั้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันยามมื้อแลงจ้า ย่างปลาเผา เผาปลา ย่างปลากินแลงค่ะพี่น้อง มา มากินนำกันเด้อ กินนำยายต่อมเด้อค่ะพี่น้อง
ตลาดอะ
ย่างปลา เผาปลากินกันจ้า สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกลจ้า ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า
ตำเลย
มา มากินแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาคือว่ากินหมด
หัวกุ้งก็มีพี่น้อง มา มากินนำกันหลายคนจ้า แจ่วปลาแดกมื้อเช้านี่แหละ <laughs> แจ่วปลาร้า เว้าม่วน ผักเป็นถาด
ปลาแดกละบ้านเฮา
ภาษาบ้านๆ เนาะ เฮ็ดแนวกินแลงกินนำกันหลายคนจ้ะพี่น้อง ต้มแซ่บนำจ้า ต้มขาจักหมูจ้า
ได้โอกาสเลย
มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวแลงนำยายต่อมพี่น้องเอ้ย พี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคนจ้า มา มาฮ่วมแลงนำกัน พุ่นน่ะ ขาจักหมูจ้ะ ต้มแซ่บเอา พอดี แซ่บๆ
ไม่ ถ้ามันมีพื้นที่ที่เราจะนั่นอยู่แล้ว
ไปตัดแต่อ้อยล้มหน้าแปลง
พาไปก่อน
50 เพิ่นก็ตื้มให้เป็น 250
อยู่แบบบ้านๆ จ้าพี่น้อง
100 กว่าบาท 200 ไปเจาะแปลงไม่ให้รถตัด ไปเปิด มีแต่อ้อยงามๆ เลย
เฮ็ดแนวกินแลง ย่างปลากินแลงจ้า ทั้งหลานทั้ง
อันที่เหลือเอาไปเน่าหมดแล้วตะโกน ไม่ว่าจะเก่าแล้วเสื้อเหมือนเดิมไม่ได้ บอกไปเน่าหมด
มี
เน่าหมด
จิ้มรสเด็ด จิ้มกินกับปลาเผาพี่น้อง เอาอีกลูก
ว่าบีอะไรวะ
ดี ฝีมือลูกสาวมื้อนี้
ยายอยากพักเรื่องนิ้วมือมันเป็นสองมือแล้ว
สี่มื้อละ
มันซุนหยังก็เจ็บ
เย้ นี่คือกันแต่ยายเพีย ไปออกหมดแล้ว นิ้วโป้ นิ้วโป้ออกไปหมดแล้ว
จิ้มรสเด็ด กินปลาเผาห่อผัก เด้อพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง ตำตั้งแต่ใด ว่าแล้วที่หอดปลาไว้อยู่ ที่บนจะมีของอยู่แล้วจ้า
แจ่วปลาแดกติ มากินบ่ เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้ม มีถั่ว เปรี้ยวหวานเผ็ดมัน ใส่ถั่วขั่วนำ
เอาใส่หอมไปเบิ่ง
เสร็จแล้วจ้า พี่น้อง มา มา มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มากินนำยายต่อมเด้อจ้า ห่อปลา ห่อเมี่ยงปลาเนาะ น้ำจิ้มเสร็จแล้วจ้า
สะออนผักได้เลยนะ
ห่อปลาเนาะ ห่อปลาเผา
ค่อยเข้าไป
ใส่น้ำจิ้มก็ได้แล้ว คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นะจ้า
ดูดควันออก แต่รถพ่วง
เสร็จแล้วจ้า ปลาเผาพี่น้อง
เออ
ผักหลายๆ จ้า
ดีๆ ได้ตาบ่ได้ใส่แต่โดนแล้ว
เอาห่อ ห่อ
เอาหลังคารถใส่ไปเนี่ย หลังคารถพ่วง
บ่ใส่
เอาก็บ่ใส่
น้ำจิ้มแซ่บบ่
มันบ่มีฝน
มา มาพี่น้อง
มีฝนละ เอาออกแล้ว
หน้าฝนนี่ล่ะ
หน้าฝนเอาอันนั้นไหม จังเฮ็ดไหม เอาห่มไปเอา
ห่ม ห่มคือห่มใหญ่แบบ
เออ เป็นห่มใหญ่
กลางรถ มันก็ที่นี่
พากันกิน
เอาขาใหญ่เพียงมาแม่
ฮะ
ขาใหญ่เพียง
ห่อ ห่อ ห่อ
โอ้ ก็นั่งกินให้มันแล้วโลด
นั่งนำจีบก็ได้แม่
ยายคือบ่มานั่งที่ นั่งที่แม่ยายแม่
เดี๋ยวมานั่งนี่
มา มาลูก นั่งขึ้นมา
เอามาล่ะ มา มา
เอาขวดเหล้าเข้าไปใส่
เอาเสียงก่อน
เสียงแล้วมันไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ เออ
ว่าไว้ข้างล่าง
ติดลิขสิทธิ์ เออ
โอ้ ถามว่าเรา
ไม่ได้นะ ติดลิขสิทธิ์
ให้ไอ้ต้อยพักซื้อก็เลยบ่อยากมากวนนั้น <laughs> สองสามมื้อนะ
บอกวัดเด้อ โทรมาหาจ๋าๆ โอ้ จินฮอดหลายเพิ่นวัด
น้องเอาไปซ่อนนะลูก เอาไปซ่อนได้ไป
วัดกับบัก อบต. ปาน
ตากินเหล้าดีนะแต่วัดเนาะ
ว่าเบิ่งตามันเหลืองหมดน่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มา มาห่อเมี่ยงนำกันจ้า
พี่จีมันฮักหน้า พี่จีมันฮักตา สองคนนี่
เอาขมัดตะเลียน
ปานกับบักวัด
โอ้ย มาพี่น้อง มาเสียน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บ
กุ้ง กุ้ง ห่อกุ้ง
ห่อหลายตั้ง
มือช่างภาพนี้มือ <laughs> มา มา น้ำยายต่อมค่ะพี่น้อง
นาตากิน กินแล้วห่อ
ขาตั้งกล้องมันมียาวกว่านี้ก็มี
ห่อ
ตะเลียนนะแม่
ขนมจีนมีในตู้ตำบักกอดิลูก เอามา ขนมจีนมี เออ มา น้ำจิ้มเนี่ย มาเบิ่งน้ำจิ้มใกล้ๆ โอ้โห เพื่อนพี่น้อง ขนมเส้นมาห่อด้วย
ซับสไครบ์ฉลองนะ ไม่ก็ได้
เนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายได้
ที่ฉลอง
ได้ฉลองในเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ
แค่ได้ 10,000 ซับก็โอเคโอเคแล้ว
ลูกหลาน
เอิ้นบักต๊อกแต๊กมากินเผาปลาเนี่ย
มาเด้อต๊อกแต๊กเอ้ย มา มากินนำยายต่อมเด้อ
เบิ่งดี
ยังเบิ่งดีอยู่
จ๋า คิดฮอดจ๋าว่าจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวมือละ
เรื่องของมันกัน เรื่องของมันกัน
ไม่เอาเลยยาย
ยัง
โอ้ย เดี๋ยวขาใหญ่มาเดี๋ยว
มาพูดอย่างนี้ โอ้ นั่งกินไหม พูดได้ โอ้โห
แบบ
แล้วเปลือกกระดาษ โอ้ คำใหญ่หลาย แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บเนาะ
แซ่บมาเด้อจ้า มาเด้อ เอา กินแม่ตะเหลียนห่อแม่ เดี๋ยวอัน
เป็นแฟนคลับมา แซ่บหลาย
นี่ก็
มาที่เป็นตากล้อง
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาอีกจะคำก่อนจะให้ลูกๆหลานๆกิน
แซ่บ น้องป้า
ปลาก็บ่กิน แซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บ
ๆ กินไข่ให้จบก่อน เออ
ฝีมือลูกสาว ฝีมือแม่ก้อย กินแซ่บเลยเนาะ มา มาพี่น้องเอ้ย ทำยังไง
บ่เห็น
คลิปนี้ก็
ให้เห็นผู้หลายหลายคนอย่างนี้
มา มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เผ็ดอยู่เลยนะ ว่าก้อยขนาดว่าบ่เผ็ดเลยเนี่ย
บ่ได้ลงมือบ่เผ็ดหรอก
คลิปนี้ยายต่อมก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะจ้า ร่ำรวยร่ำรวยได้จ้าเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
กินเผ็ดบ่ได้